你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的心。轻轻的一个
ครับคลิปนี้เราก็มาฟังเครื่องเสียงใน
吻，
Mercedes-Benz นะครับ
已经打
ก็มาติดตั้งในชุดอัปเกรดนะครับนะครับ Power Amp ตรงรุ่นนะครับของ
动我的心，
Benz นะครับ
深深的一段
ของ Mat นะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็น
情，将我思
อ่า Power Amp พร้อมกับ ดี เอส พี นะครับ
念到如今。
Sub Bass Rockford Fosgate นะครับ Power Amp ขับ Sub Rockford Fosgate
你问
เดี๋ยวขึ้นรูปด้านท้ายคลิปให้ดูนะครับว่า
我爱你有多深，
ติดตั้งแบบไหนนะครับ
我爱你有几分？
ปรับจูนในระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ
你去想
ติดตั้งปรับจูนโดยสำนัก
一想，
K S Sound ชลบุรีนะครับ
你去看一看，月亮代表我的心。
ครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ Mercedes-Benz นะครับรู้สึกว่าฟังของเดิมแล้วยัง รายละเอียดนั้นยัง ไม่ชอบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีดูแลนะครับเป็นอย่างดี นะครับจากทีมช่างที่เชี่ยวชาญนะครับระดับมืออาชีพ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
我。